ตอนนี้ All Star X อัปเดตที่ สอง แล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าสิ่งที่เขาแบบอัปเดตมาเนี่ยเขาเพิ่มอะไรไปแล้วบ้างนะสำหรับตัวละครนะทุกคนตัวละครเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะมีเอ่อสักสามมั้งแล้วก็มีแบบเหมือนตัวเอ่อ secret ละกันนะครับเป็นตัว secret ที่อยู่ในตู้ banner เป็นตัวที่อยู่หน้าปกเกมตอนนี้เลยทุกคนเป็นแบบเอ่อหัวหน้าแก๊งแมงมุมอะจากเรื่อง Hunter x Hunter มั้ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะได้จากการนี่เลยทุกคนจากพุเป็น summer นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครเหมือนแบบเวทมนต์มั้งตัวแบบสีฟ้าๆหน่อยอ่ะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวอะไรครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ summer อ่ะทุกคนนะครับ ก็จะมีโอกาสได้คอกโคไดนะ แต่อันนี้แนะนำให้หาหาทีมเลยนะ เวลาเราจะเล่นหาทีมเข้าไปเลยนะทุกคน คือเราเล่นคนเดียวเนี่ยไม่ผ่านยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ สามารถเล่นได้สูงสุดเนี่ยถึง หก คนนะครับ ก็จะมีนี่เลยคอกโคไดนะ ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟเนี่ยก็จะแพ้น้ำแข็ง ซึ่งตัวน้ำแข็งของผมเนี่ยอย่างตึงอะครับ มี All Star แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแบบสีม่วงไปซะแล้วนะครับ ก็คือจะแพ้เป็นธาตุส้มนั่นเองโอ้โหเสียดายมากนะทุกคน ผมอุตส่าห์ได้นี่เลยนะ เนมาอ่ะไม่ใช่นางหยี่นะครับที่เป็น All Star ถือว่า burst damage ได้รัวๆเซ็งเลยครับ จากที่ damage ผมแบบเล่นทีเป็นร้อยล้านนะ ตอนนี้ก็เหนื่อยกว่าเดิม แต่ก็ยังไหวอยู่ครับสำหรับทีมของผมแน่นอนครับก็จะเอาตัวเดิมไปเพราะว่ามี All Star นะซีของผมเนี่ยมีแบบแค่ธาตุสีส้มเนี่ยแค่ตัวนี้เลยนะครับซึ่งไม่ได้ปั้นเก่งมากมายด้วยแต่ อีโวไว้แล้วนะครับแล้วก็จะมีโซโลออกไปทลายก่อนนะครับแล้วก็เอานี้ไปด้วยไหนๆก็แบบได้ All Star ก็เล่นซะหน่อยโอเคมาเดี๋ยวเริ่มเลยทำการหาห้องนะทุกคน ทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วย และก็ combo Butterfly นอกจากจะมีการเติม item ต่างๆ เรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะเติม map ไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลย เลื่อนลงมาข้างล่างหา map ที่พวกเราต้องการจะเติมอย่าง Grow a Garden ที่ยอดฮิตสุดๆในตอนนี้ คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปมุมที่ผมเล่นบ่อยสุด ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมผมเล่นมุมนี้อ้าวแล้วคนมาหมดเลยมุมนี้เดี๋ยว เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องไปมุมอื่นอ้าวพอเขาไปก็ไปกันหมดเลยฮะโอเค ตรงนี้มีคนเฝ้าแล้วนะหนึ่ง สองแล้วผมอยู่มุมไหนดีอะตรงนี้แหละผมอยู่นี้แล้วกัน คนหายหมดแล้วแต่เราวางเอ่อตัวผลิตเงินราเมงไว้ก่อนนะ อันนี้เพื่อนเรามีคูณสามไหมฮะแต่ผมไม่มีอะคูณสองไว้ก่อนสำหรับ speed โอ้มีห้าคนเหรอทีมเราน่าจะไหวอยู่นะเดี๋ยวส่องเพื่อนเราสิเลเวลห้าสิบหกมีแบบตึงๆไหมก็เรียบร้อยเอ้ยแต่ก็มีอยู่นะสีส้ม โอ้ยนี่เลยสีส้ม วีนัทป่ะอุ้ยหรือว่าผมต้องเล่นตัวนี้ตัวนี้ก็ตึงเหมือนกันนะทุกคนมาละเดี๋ยวผมเล่นมุมนี้แหละมุมเซียนเดี๋ยวดูเวลสามสิบห้าครับอาจจะมี All Star เงียบกิ๊บแต่ก็ไม่แน่อาจจะชนะมั้งนะทุกคน <laughs> เฮ้ยมี All Star แล้วหนึ่ง แต่ว่าเป็นธาตุไฟอ่ะทุกคน คือตอนนี้เนี่ยสีส้มจะชนะมากกว่าเอาล่ะครับตอนนี้เริ่มเดินมาแล้วหวังว่าเราจะผ่านไปได้นะทุกคนเพราะว่าด่านนี้ยังไงเราก็ต้องมีเพื่อนเล่นนะครับถ้าไม่มีเพื่อนก็ต้องสุ่มห้องแบบผมนี่แหละเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการวางนี่เลยไททันลิงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา skip wave ก่อน wave สาม จัดมาครับแล้วลงเลยปุ๊บนี่ แต่ว่าจะเจอปัญหาเรื่องเกาะนะครับผมก็จะทำการวางโซโลไว้ตรงนี้เลยนะครับเอามาปั่นเกาะ ช่วงแรกก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะไททันลิงไหวปะ ไททันลิง ชูหน่อยครับชูหน่อยโอเคเดี๋ยวผมจะลงนี้ไปเสริมนะทุกคน นะครับถือว่าช่วย มาทลายเกาะ โอเคครับแล้วก็มีการแบบเลือกการ์ดการ์ดเราก็สีเขียวเน้นๆทุกคนเดี๋ยวนะไททันลิงผมต้องอัปเกรดนิดนึง เพิ่ม damage สักหนึ่งหมื่น แล้วก็ทำการลงรามิงนะ เออแล้วก็ทุกคนเกมเนี่ยเขามีปรับเปลี่ยนตรงนี้เห็นปะจะมีเลขหนึ่งถึงเลขสิบนี่คืออะไรครับคือถ้าเราเลือกเลขหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นตัวแรกที่เราแบบอัปเกรดนั่นเองนะทุกคนแต่ขออัพไททันลิงก่อนเดี๋ยวผมจะแพ้ <laughs> เดี๋ยวผมจะแพ้นะเขาก็จะเป็นตัวแรกเนี่ยที่อัปเกรดเมื่อมีเงินถึงนะครับถ้าเราเลือกหมายเลขสองเขาจะเป็นตัวที่สองที่เราจะอัปเกรดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ผมถูกใจแบบ auto กดง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นี้ก็ อันนี้คือดูยุ่งยากไปหน่อยดูเหนื่อยไปหน่อยทุกคนนะครับไม่ชินมือเท่าไหร่โอเคไททันลิงเสริมนิดนึงครับแล้วผมก็จะลงนี่เลย นางยี่ตรงนี้ครับ ป้าบแล้วก็นี้ครับเรียกได้ว่าเป็น combo รวมร่างครับอ่ะ นี่โอ้โหตอนแรกนี่เตะดอกละแสนเลยนะเพราะว่าชนะธาตุทุกคนแต่ตอนนี้เราก็เฮ้อไม่ถึงคือถ้าไม่ได้ All Star เราก็ไม่เล่นสวยนะเท่เลย นะครับเท่ๆหลักๆทีมผมก็จะมีประมาณนี้นะแต่ว่าผมต้องอัพเจลนี้ขึ้นมาด้วยนะเพราะว่าชนะธาตุนะคนอื่นไม่รู้เป็นไงบ้างนะสู้ๆนะทุกคนห้องเราเอาหน่อยป่าเบิร์นลิงเราป่าเบิร์นอ่ะอัปเกรดเสริมนิดนึงครับ อ่าเรียบร้อยอันนี้คือเพื่อนเราทำบ้านแตก <laughs> ลองเล่นดูอีกรอบหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะต้องบอกว่าอีเวนต์นี้เนี่ยหรือด่านนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตัวละครนะทุกคนเพราะว่า คือจะมาแบบ เอ เอฟ เค Farm นี่ก็ไม่ได้แล้วหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องแบบคอยสุ่มหาก็จะเจอแบบทีมเก่งๆถ้าใครไม่มีเพื่อนเล่นอย่างผมเนี่ยก็ก็เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าต้องสุ่มแบบสุ่มหาให้แบบมีคนเก่งๆนะครับอย่างน้อยมีคนเก่งๆสักสามคนในด่านก็ยังดีแบบให้เขาคุมเกมได้อะไรเงี้ยอย่างตรงเนี้ยคือผมว่าคุมได้เลยนะชิวๆครับมุมเซียนของผมตรงนี้ผมคนเดียวก็เอาอยู่นะเดี๋ยวนะมุมนี้เดี๋ยวสามคนเลยแต่เขาอาจจะวิ่งมาดูก็ได้นะพอคิดดูอีกทีเดี๋ยวทางนู้นไหวปะนะ ไหวแล้วไหวแล้วเราต้องเชื่อนะครับทุกคนเชื่อมั่นเชื่อมั่น ผมจะพยายามอัพราเมงให้เต็มก่อนทุกคน อ่าเรียบร้อยผมว่าแล้วทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแพ้รัวๆเลยครับจะเล่นคนเดียวก็ไม่ได้จะไปสุ่มหาทีมก็ถ้าทีมไม่เจอทีมเจ๋งๆก็ก็ล่วง <laughs> นะทุกคนก็เลยเป็นอีเวนท์ที่เหนื่อยเหลือเกินทุกคนเหนื่อยมากครับคือไม่ชนะสักทีอ่ะเดี๋ยวผมขอซื้อนี้หน่อยแล้วกันนะนี่นะอันนี้เป็นภูนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูถ้าได้ตัวมาก็แจ่มเลย มาไหมจบจบบักบักเอ้ยโอ้โหไปสกรีน ตัวนี้เนี่ยผมเอาไปลง Infinity นะโอ้โหชิวๆนี่เดี๋ยวใส่แบบ summer หล่อๆนี่เอาล่ะถือว่าได้ใช้ครับตัวนี้ เดี๋ยวรอบนี้นะครับผมเนี่ยจะอยู่ตรงที่คนเขาไม่ไปกันนะ ถ้าเขาอยากไปตรงนู้นก็ไปเลยฮะนะครับเดี๋ยวผมจะคอยดูดีๆแล้วกันโอเคเดี๋ยวจ้องไปเลยนะว่าคนเขาไม่ไปตรงไหนครับแต่ว่าขอดูทีมเราก่อนนี่อย่างน้อยมีแบบเวลเอาจริงแล้วว่าอย่างน้อยถ้าเวลห้าสิบขึ้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วจะได้ปลดสล็อตทุกช่องไงแต่ต้องดูก่อนนะบางคนเวลน้อยๆอาจจะมีตัวตึงอย่างคนนี้มีตัวตึงแต่พาร์ท พาร์ทก็ถือว่าพอได้ครับกลางๆกลางๆคนนี้ก็เหงาเหงาเลยนะเหงาเหงาโอ้โหเหลือสี่คนโอเคคนนี้ไปครับกันตรงนี้หนึ่งทางเดี๋ยวผมวางก่อนราเมงนี่วางตรงไหนก็ได้ครับไม่ต้องซีเรียสตรงนู้นเหมือนจะเหงาเหงานะเพราะฉะนั้นต้องไปแล้วล่ะมุมเซียนของผมเหมือนเดิมใช่ไหมไม่มีคนไปใช่ไหมอ่ะเหมือนจะมีคนวิ่งไปแล้วยังไงเอาสักจุด เอาสักจุดผมจะได้ไปทุกดูทรงแล้วก็ไม่น่ารอดนะแต่อย่าเพิ่งยอมแพ้อ่ะครับตอนนี้เกมเริ่มละหวังว่าจะชนะได้นะพวกเรา ขอให้ผมชนะให้ทุกคนได้ดูสักรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวไม่ได้พับโอเคเดี๋ยวโซโลเต็มลงประมาณสักตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ครับจะได้แบบปั่นเกาะ ทันไหมไม่ทันครับทุกคนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็วางโซโลเพิ่มโอ้โหตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะประมาณนี้ไปก่อนสำหรับโซโลเลือกการมา เดี๋ยวก็ลงราเมงครับอีกสาม ลงราเมงไปครับได้อยู่ซีดผมไหว ชิวชิว ชิวชิวอัปเกรดเพิ่มมา นั่นแหละครับคุณผู้ชมอ่าเรียบร้อย <laughs> ผมละขี้เกียจเล่นจริงๆเลยด่านเนี้ยอ๋อไม่อยู่แล้วก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะเป็นสำหรับในส่วนของอัปเดตใหม่นะผมว่าหลายๆคนอาจจะแบบเหนื่อยๆดูเหนื่อยๆอ่ะคือเล่นคนเดียวก็ไม่ได้ถามว่าเล่นคนเดียวได้ไหมได้แต่ต้องการสามทางคือเงินเราก็ไม่พอตัวเราก็ไม่พอไม่ไหวคือเหนื่อยไปเล่นคนเดียวก็เหนื่อยอ่ะนะครับเกิน limit ไปหน่อยนะทุกคนจะไปสุ่มหาห้องก็ต้องลุ้นอ่ะกว่าจะเจอห้องดีๆกว่าจะเล่นชนะอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับเอาจริงน่าจะสบายแหละแต่ก็เหนื่อยเฉยเลยก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม